วันนี้เราก็อยู่กันที่หน้างานเอกมัยนะคะ
ทาวน์โฮม Onsen at เอกมัยตอนที่
4 ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับน้องพลอยค่ะ
ครับพี่เบิร์ดเอง
ในรายการ ST Builder ค่ะ รายการที่จะพาทุกคนไปอัปเดตหน้างาน ดูงานก่อสร้างของเราค่ะพี่เบิร์ตวันนี้เราก็อยู่กันที่หน้างานเอกมัยนะคะ
ทาวน์โฮม Onsen at เอกมัยตอนที่
4 ค่ะเย
หลังจากที่เราไม่ได้อัปเดตมาสักพักหนึ่งนะครับเนื่องจากงานโครงสร้างค่อนข้างเยอะงานผนังมีปรับเปลี่ยนพอสมควรนะตอนนี้ก็คือยังไม่เสร็จดีแต่วันนี้เรามาอัปเดตก่อนว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วนะครับออนเซ็นเราวางรูปแบบยังไงเนาะงานระบบเป็นยังไง
้ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งานไฟฟ้าถึงไหนแล้วงานหลังคาเราทำถึงไหนแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
เริ่มจากบริเวณหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นงานฉาบผนังค่ะ เราต้องฉาบผนังให้เรียบก่อนที่จะเริ่มทาสีค่ะ และมีการขึ้นโครงหลังคาโรงจอดรถนะคะ จากนั้นปรับระดับพื้นด้านล่างค่ะ เข้ามาในส่วนของออนเซ็นนะคะ ตรงห้องออนเซ็นนี้นะคะ เราได้วางระบบท่อน้ำร้อนเรียบร้อยค่ะ วัดระยะผูกเหล็ก และเอาไม้แบบนะคะ มาขึ้นเป็นตัวกรอบของบ่อออนเซ็นเนาะ จากนั้นเราจะบ่มน้ำบนคอนกรีต เพื่อให้ปูนชื้นก่อนที่จะเทน้ำยาประสานคอนกรีตค่ะ การเทน้ำยาประสานคอนกรีตจะช่วยให้คอนกรีตเดิมและคอนกรีตใหม่เชื่อมติดกันค่ะ จากนั้นเราก็จะเทคอนกรีตทับลงไปอีกทีนึงนะคะ ส่วนนี้จะเป็นการวางระบบท่อน้ำร้อนของออนเซ็นนะคะ ถัดมานะคะ ตอนนี้เราได้เก็บงานฉาบบันได เนื่องจากเราใช้โครงบันไดเดิมเนาะ ตอนรื้อถอนราวบันไดออกจะมีอาการแคร็กเกิดขึ้นค่ะ เราขึ้นไปที่ชั้น 2 กันดีกว่าค่ะ ตอนนี้ตรงชั้น 2 นะคะ บริเวณห้องนอนเนาะ เราได้ทำการปรับผนังกันไปแล้วนะคะ เนื่องจากผนังบ้านเก่าจะมีอาการเอียง ผนังล้ม ผนังเป็นคลื่นค่ะ จำเป็นต้องฉาบปรับระดับผนังพอสมควรค่ะ และสกรีนผนังกลับให้มาตรงเหมือนเดิมเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้พร้อมทาสีแล้วค่ะ ส่วนตรงห้องน้ำชั้น 2 นะคะ เราได้ปูผนังกระเบื้องไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้เรากำลังตรวจสอบงานหลังคากันค่ะ ช่วงนี้ฝนตกหนักพอดีทำให้เราไม่ต้องฉีดน้ำเพื่อทดสอบรอยรั่วของหลังคาและผนังเลยค่ะ ตรงนี้เป็นการตรวจเช็ครอยของสิ่งแปลกปลอมหลังจากที่เราติดตะแกรงไปแล้วนะคะ รอบหน้าเราจะทำงานขึ้นฝ้ากันแล้วค่ะ
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับหน้างานเอกมัยนะคะคราวหน้าเราจะพาไปชมหน้างานที่ไหนไปอัปเดตหน้างานก่อสร้างใหม่หรือว่ามีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆมาอัปเดตให้ทุกคนก็ขอให้ติดตามกันด้วยนะคะ
หรือหน้างานเอกมัยรูปแบบที่เสร็จแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวเดือนหน้าแผนกำหนดการเราเสร็จประมาณสิ้นเดือนกรกฎาคมเดี๋ยวเสร็จแล้วน่าจะใกล้เสร็จแล้วหรือจะเป็นช่วงที่เสร็จแล้วเราพามาดูอัปเดตกันอีกทีหนึ่งเรื่องไหนเกี่ยวบ้านที่คิดคุณทำไม่ได้เราทำให้คุณได้ครับปรึกษาเรา
ค่ะ ค่ะ
ST Bert Property วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามพวกเรา ST Bert Property อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ